สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีสาระความรู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ป่วยโรคไหนควรเลี่ยงกาแฟให้ไกล เพื่อความปลอดภัย อาการไม่กำเริบ กาแฟนั้นนะครับ ใครๆก็ดื่มได้ แต่สำหรับคนที่มีอาการป่วยบางอย่าง โรคประจำตัวบางโรค ก็อาจจะไม่เหมาะที่จะดื่มกาแฟ เพราะอาจจะทำให้อาการป่วยนั้นนะครับ แย่ลงกว่าเดิม กาแฟเป็นเครื่องดื่มประจำวันที่หลายคนอาจจะเริ่มกินมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะมีภาวะเจ็บป่วยบางอย่างเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งทำให้การดื่มกาแฟของเราอาจจะไม่ฟินเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะดื่มกาแฟไปรู้สึกไม่สบายตัว หรือกระตุ้นอาการป่วย ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้กาแฟมีโทษกับร่างกาย เรามาดูกันนะครับว่าป่วยโรคอะไรควรเลี่ยงกาแฟบ้าง โรคนอนไม่หลับ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ากาแฟมีคาเฟอีนที่ทำให้รู้สึกตื่นตัว ดังนั้นนะครับ คนที่มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ โดยเฉพาะในช่วงหลัง สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ความดันโลหิตสูงที่ควบคุมอาการไม่ได้ กาแฟมีทั้งคาเฟอีน และสารกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของหัวใจ ทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นได้ การดื่มกาแฟในปริมาณมาก จึงอาจทำให้ใจสั่น กระสับกระส่าย และความดันโลหิตเพิ่มขึ้นชั่วขณะนะครับ ดังนั้นนะครับ หากมีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว และควบคุมอาการไม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟปริมาณมากในเวลาใกล้เคียงกัน โดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้ง หรือให้ห่างกันอย่างน้อย สี่ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตได้นาน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ไม่ควรดื่มกาแฟก่อนไปทำกิจกรรมหนักๆ เช่นไปออกกำลังกาย ไปวิ่ง ไปยกน้ำหนัก เพราะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นไปอีก ต้อหิน คาเฟอีนนั้นนะครับ มีผลทำให้ความดันตาสูงขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นผู้ป่วยโรคต้อหินที่จำเป็นต้องควบคุมความดันตาให้อยู่ในระดับดี ควรหลีกเลี่ยงการดื่มชา กาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ซึ่งรวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลัง และน้ำอัดลมด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากดื่มก็ได้นะครับ แต่ทว่าต้องจำกัดปริมาณคาเฟอีนให้ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งกาแฟแก้วเดียวก็เกินแล้วล่ะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่ออาการต้อหินหนักกว่าที่เป็นอยู่ งดเลยก็ได้นะครับ โรคไขมันในเลือดสูง สารในกลุ่มไดเทอร์พีนที่อยู่ในกาแฟนั้นนะครับ จะส่งผลให้คอเลสเตอรอลโดยรวม หรือว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นนะครับ คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟสด หรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรอง เพราะฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ร่างกายคุมระดับไขมันในเลือดได้ไม่ดีนะครับ โรคกระดูกพรุน คาเฟอีนนั้นนะครับ มีฤทธิ์เพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ซึ่งอาจทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลง และแม้จะไม่ร้ายแรง จนทำให้กระดูกบางมาก เสี่ยงต่อการแตกหัก แต่ในคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนค่อนข้างรุนแรง หรือได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ ก็ควรระวังโทษของกาแฟในข้อนี้ด้วยนะครับ ภาวะวัยทอง ผู้สูงอายุนั้นนะครับ ควรงดดื่มกาแฟจะดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะฤทธิ์ของกาแฟทั้งกระตุ้นความดันโลหิต อาจกระตุ้นการเกิดไขมันเลวในร่างกาย และที่สำคัญนะครับ ยังเพิ่มการขับแคลเซียมของร่างกาย ซึ่งอาจทำให้เสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนได้มากขึ้น โรคกระเพาะอาหารที่อาการรุนแรง เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับว่าไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหาร ทว่าในหลายงานวิจัยก็ไม่พบว่ากาแฟมีฤทธิ์ทำให้อาการปวดท้อง หรืออาการจากโรคทางเดินอาหารเพิ่มขึ้น แต่ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง เช่นมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหาร แพทย์อาจจะสั่งงดการดื่มกาแฟเป็นรายๆไป เพื่อไม่ให้อาการที่เป็นอยู่แย่ลงไปอีกนะครับ ลำไส้แปรปรวน สำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวน ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเช่นกันนะครับ เพราะอาจจะทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้อง เพราะกาแฟอาจไปกระตุ้นอาการปวดท้องและอาการท้องเสียได้นะครับ โรคเบาหวาน กาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นนะครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานแบบที่ควบคุมไม่ได้ แนะนำว่าเลี่ยงการดื่มกาแฟจะดีกว่านะครับ แต่สำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาลได้ดีมาตลอด แพทย์ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ เพียงแต่ว่าจะแนะนำว่าอย่าเติมน้ำตาล นม หรือครีมเยอะเกินไป รวมทั้งอย่าดื่มในปริมาณที่มากด้วยนะครับ คนที่มีภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง ถ้ามีภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง ควรงดดื่มกาแฟไปเลยนะครับ เพราะกาแฟจะยิ่งไปลดการดูดซึมวิตามิน บี หนึ่ง และยังกระตุ้นการขับวิตามิน บี หนึ่ง ออกทางปัสสาวะ ทำให้ระดับวิตามิน บี หนึ่ง ในเลือดลดลง ซึ่งจะส่งผลให้มีปัญหาหลอดเลือด ระบบสมอง ประสาท และหัวใจตามมาด้วยนะครับ หญิงตั้งครรภ์ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ควรงดกาแฟไปก่อนนะครับ เพราะฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ทารกมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ หรือคลอดก่อนกำหนดได้ ทั้งยังมีการศึกษาที่กล่าวถึงความเสี่ยงต่อการแท้งบุตร นอกจากนี้นะครับ หญิงให้นมบุตรก็ควรงดกาแฟด้วยเช่นกัน เพราะคาเฟอีนอาจถูกขับออกมาทางน้ำนมได้ และอาจกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ทารกมีพฤติกรรมผิดปกติ เช่นนอนน้อยลง ตื่นง่าย กระสับกระส่าย งอแง อยู่ไม่สุข ดูดนมได้ไม่ดีเป็นต้นนะครับ ดื่มกาแฟอย่างไรไม่เสียสุขภาพ เราควรดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว คำถามนี้นะครับ เป็นคำถามสำคัญที่หลายคนข้องใจมานาน ซึ่งหลายการศึกษาก็พบว่าคนที่มีสุขภาพดี ไม่มีโรคประจำตัว สามารถดื่มกาแฟวันละ สามถึงสี่ แก้ว หรือรับคาเฟอีนได้ไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟที่ผสมครีมเทียม หรือน้ำตาลในปริมาณมากเกินไป เพราะอาจเพิ่มไขมันและน้ำหนักตัวได้ นอกจากนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ ก็ขอย้ำอีกทีว่า อย่าดื่มกาแฟหลังเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ถึงแม้ผู้ป่วย หรือคนที่มีภาวะของบางโรคอยู่ อาจไม่ควรดื่มกาแฟ แต่ก็ไม่อยากให้มองว่ากาแฟเป็นผู้ร้ายนะครับ เพราะจริงๆแล้ว หากดื่มอย่างเหมาะสม กาแฟก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ชัวร์ก่อนแชร์ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ